สวัสดีครับ ครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ เตาอบ ปิ้งย่างครบเครื่องนะครับ ในรูปแบบของ ไร้ควันนะครับ ตัวนี้เป็นเตาแบบไร้ควันนะฮะ นะครับ เนาะ แข็งแรงทนทานครับตะแกรงสเตนเลสนะครับ ตะแกรงสเตนเลส2ชั้นนะครับเนี่ยยกได้สองชั้นนะครับยกออกได้เลยนะครับ แล้วนี่เป็น ตะแกรงถ่านสองข้างนะครับตะแกรงถ่านเนาะ เนี่ยนะครับ ใส่ถ่านสองข้างนี้นะครับสองข้างนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ใส่อาหารนะครับ ต้องขอประทานโทษนิดนึงนะครับมือไม่ค่อยนิ่งนะครับ สงสัยยังไม่ได้ถอนนะมั้งผมว่า นะครับ นี่นะครับโดยรวมนะครับ มีปิดฝาลงมานะครับเวลาก่อไฟแล้วก็ปิดฝานะครับ อันนี้เป็น เกความร้อนนะครับเกความร้อนนะครับ ตัวนี้เป็นช่องอากาศหมุนเวียนนะครับ เนี่ยเนาะโดยรวมนะครับ ขานะครับขาสูง70เซนนะครับไอตัวนี้40เซนจะมีขาต่ออีก30เซนนะครับ มีขาต่ออีก30เซนนะครับ นี่นะครับ รวมๆนะครับ แข็งแรงทนทานครับตัวนี้ใช้เหล็กอย่างหนาครับสเตนเลส304อย่างดีครับสเตนเลส304อย่างดีนะครับ ราคาถูกมากๆครับพี่ สนใจพี่โทรมาได้ครับกับเบอร์โทรด้านล่างนะครับ นะพี่ผมจะมีคอมเมนต์ด้านล่างแล้วก็มีเบอร์โทรให้นะครับพี่โทรมาได้เลยนะครับ ผมทำเองส่งเองครับพี่ ทำเองส่งเองครับ ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางไม่ผ่านใครครับโทรสั่งมาผมขึ้นงานโทรสั่งมาผมขึ้นงานแล้วก็ส่งเลยครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 2-3 วันครับส่งได้เลยนะครับ เนาะ เป็นตะแกรงสเตนเลสนะครับ ขอย้ำนะครับ2ชั้น นะครับเหล็ก2หนนะครับ อย่างหนาอย่างดีครับแข็งแรงทนทานพ่นสีกันสนิมให้ด้วยครับ ถังนี้เป็นถังเนยนะครับถังเนยนะครับ เนาะถังเนย นะครับ ตะแกรงถ่านโยกออกได้นะครับนี่โยกได้นะครับ เหล็กแผ่นหนา3 มิลครับ ใช้ได้นานหลายปีครับ ไม่ต้องกลัวงานของผมแข็งแรงครับ ไม่ก้อนกระแอน โอเคครับใครสนใจที่จะสั่งนะครับกับเบอร์โทรด้านล่างนะครับโทรมาได้ครับ ของผมราคาถูกแน่นอนครับโทรมาเลยครับผมทำเองส่งเองครับผมการันตีได้เลยครับว่าถูกนะครับ สินค้าผมมีลูกค้าเยอะแยะมากมายนะครับที่รีวิวมานะครับเดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจโทรมาครับแล้วก็ add ไลน์มาครับผมจะส่งรีวิวให้ดูครับ
เดือนละ30 ถัง
เนาะ โอเคครับ ผมทำส่งเดือนหนึ่งนะครับ ตกวันละถังนะครับเดือนหนึ่งก็30ถังเต็มๆครับไม่มีวันหยุดครับผมทำทุกวันครับ
ออเดอร์เกินทุกเดือนเกิน12ทุก
ครับ โอเคเนาะใครต้องการที่จะสั่งหรือว่าใครต้องการที่จะ เปลี่ยนแนวในการย่างนะครับ จากที่เป็นควันเยอะๆกับ ที่ไม่มีควันแล้วก็หน้าลมนะครับต้องระวังเวลา มีลมมาเงี้ยฮะ ฝุ่นจากขี้เถ้านะครับก็จะปลิวนะครับถ้าใช้ได้ตัวนี้นะครับพี่ไม่ต้องกลัวครับ เหลืองหอมแน่นอนแล้วไม่มีควันไม่มีฝุ่นด้วยครับ ป้องกันลมอย่างดีครับผม หน้าลมจะมาแล้วนะครับ ป้องกันลมป้องกันฝนอย่างดีครับ โอเคครับผมใครจะสั่งก็โทรมาได้นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ